ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม The Fox 7 วันนี้ผมก็จะมาสอนควงมีดบาลิซอง ซึ่งการควงของมันก็คือ ผมจะสอนควงท่าที่หนึ่งเลยนะ ก็ให้เราจับอีกฝั่งหนึ่งอะของด้าน safe ด้าน safe ก็คือที่มันมีตรงห้อยๆอะให้เราจับอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ย ตอนแรกเราจะจับนี้ใช่ไหมครับ ก็ให้เราดีดธรรมดาให้มันเป็นอย่างเงี้ย แค่ปล่อยธรรมดาให้มันไหลมาแล้วก็จับเข้านี้ แล้วก็ดีดขึ้นอย่างนี้ แล้วลง แล้วพอเราจะดีดขึ้นอีกรอบนึงแล้วก็เปิดนิ้วโป้งอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเราก็ปล่อยแล้วก็จับด้าน safe เวลาเราจะเก็บเราจับด้าน safe แล้วก็ดีดขึ้น ลง เงี้ยทำเหมือนกันแล้วก็ขึ้น นี่ผมจะทำเร็วๆเลย อันนี้ผมถือกล้องอยู่มันเวลามองมันไม่ถนัด นี่เห็นไหมนี่ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาสอนควงเฉยๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ